พาไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตนะครับเป็นสวนสัตว์ดุสิตเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้ว จากหนังของคุณ อดุลบุญเศรษฐ์นะครับสารวัตรดุล อดุลโปรดักชั่นนะครับชื่อเรื่อง ไอ้หนวดเหล็กคนนี้แหละครับที่ใส่แว่นเลแบนสีดำอุ้มเด็กนะครับมากับคุณอรัญญานามวงศ์ ซึ่งในเรื่องก็จะเป็นภรรยาของนายตำรวจนะครับพาลูกนะครับมาเที่ยวที่ สวนสัตว์ดุสิตซึ่ง สมัยนั้นนะครับมีจักรยานน้ำนะครับเรื่องนี้เขาถ่ายเกี่ยวกับ สถานที่ในสวนสัตว์ดุสิตนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยนำภาพมาฝากกันนะครับ หนังเรื่องไอ้หนวดเหล็กนั้นเข้าฉายเมื่อวันที่สี่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงหนังเอเธนศาลาเฉลิมกรุงพาราไดซ์แล้วก็พระโขนงรามานะครับมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายหนังนี้ค่อนข้าง เยอะเลยนะครับแล้วเป็น outdoor ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่เฉพาะทั้งหมดแต่วันนี้จะคัดมาให้ดู ไม่กี่แห่งนะครับเพื่อที่จะให้เห็น ส่วนหนึ่งของหนังนะครับโดยเฉพาะที่ สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเขาดินวนาปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ นู้นทาง คลองหลวงหรือคลองทางปทุมธานีนะครับ นะครับก็ มาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตในอดีตนะครับจากฟิล์ม ภาพยนตร์นะครับ จากสวนสัตว์ดุสิตนะครับก็จะไปเที่ยวที่ชายทะเล ชีวิตของคนที่เป็นตำรวจนี่เขาบอกว่าเป็นตำรวจทั้ง ชีวิตเลยนะครับ ไปเที่ยวกับลูกเมียวันหยุดอย่างนี้เห็นเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น ก็ยังต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะจิตวิญญาณยังเป็นตำรวจโดยเฉพาะตำรวจ ไอ้หนวดเหล็กคนนี้แหละครับคุณทวนทนคำมีศรี ได้ยินเสียงคนร้ายวิ่งกระชากสร้อยนะครับวิ่งไล่ตาม จับมาได้นะครับ ความที่หุ่นไม่เหมือนตำรวจก็เลยถูกตำรวจท้องที่นั้นนึกว่าเป็นโจรเองนะครับ โรงพยาบาลตำรวจครับ ในช่วงที่หนังเรื่องนี้เปิดเรื่อง คุณทวนทนนั้นถูกมือปืนลอบยิงนะครับต้องมารักษาตัว จริงๆฉากเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี่ผมไม่ค่อยจะโพสต์นะครับเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหา แล้วก็ฉากที่เกี่ยวข้องกับสถานีตำรวจนี่เรื่องนี้เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คัดออกไปก่อนแต่ว่าฉากที่โรงพยาบาลนี่วันนี้ที่นำมาให้ดูเพราะว่า มันจะมีฉากไล่ล่ากันนะครับก็คือ เมื่อตำรวจถูกยิงแล้วมารักษาตัวพักห้องใดห้องหนึ่งแล้ว เจ้าพ่อของเรื่องก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนี่สั่งลูกน้องแกล้งทำทีมาเยี่ยมแล้วก็เรียกว่ามาเยี่ยมเพื่อที่จะเก็บนั่นแหละครับ แต่ว่าแม้นางเขาก็ ทำให้เห็นนิดเดียวนะครับว่า ป้ายชื่อยังอยู่นะครับแต่ว่าย้ายคนไข้ไปอยู่ห้องอื่นเข้ามา <laughs> ไม่รู้นะครับว่าใช่ คนไข้ใช่คนนี้หรือเปล่านะครับก็ยิงไปปรากฏว่ายิงผิดตัวนะครับไปถูก คนอื่นนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้มาเยี่ยมหรอกครับแต่ผมจะมายิง นี่ <laughs> ไงยิงไปยิงถูกคนอื่นแล้ววิ่งออกไปนะครับ ที่ถ่ายตรงนี้ก็คืออยากจะให้เห็นนะครับว่านี่ไม่ขนาดป่วยได้ยินเสียงปืนยิงจะลุกวิ่งเนี่ยคุณอรัญญานี่ ตาโตใส่เลยนะครับ เพราะว่าหุ่มมาเรียกว่า จิตวิญญาณสูงนะครับ คุณทนทนนี่เห็นบอกว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับจริงๆอยากจะชวนแกไปเที่ยว พิษณุโลกเห็นแกอยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับ แต่ว่าบอกว่าไม่มีคนพาไปนะครับ อายุเยอะแล้วลำบากนะครับนี่ขนาดผมหกสิบกว่าๆนี่ตอนนี้ก็ยังขึ้นลงพิษณุโลกนะครับแล้วก็ไป เดินฉายหนังนี่ก็ยังรู้สึกจะ เริ่ม <laughs> เริ่มจะเหนื่อยเหมือนกันแล้วนะครับอายุหกสิบ หกสิบขึ้นคุณทนทนนี่อายุมากกว่าผมอีกนะครับ ตรงนี้คือขวามือนะครับสวนจตุจักรนะครับนี่ครับเมื่อสี่สิบสี่ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นี่เพิ่งทำสวนเสร็จแล้วก็เปิดให้คนเข้าไปเที่ยว เป็นฉากตอนกลางวันนะครับ เดินอยู่นะครับสามนักศึกษานำโดยคุณนวรัตน์ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับมาฉากตอนกลางคืนนะครับดูครับใน สวนนี่ยังมีรถจอดนะครับจริงๆไม่มีแล้วครับกลางคืนนี่เขาแสดงหนังอาจจะเป็นรถที่เกี่ยวข้องกับแสดงหนังนะครับ สามสาวก็พยายามจะโบกรถเพื่อที่จะกลับบ้านก็บังเอิญเจอรถของผู้ร้ายนะครับคุณ นิดภูมินะครับเห็นนะครับ สามสาวอยากได้รถไอ้นี่อยากได้เหยื่อนะครับก็รับขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นเหยื่อนะครับ ก็ดูสั้นๆนะครับให้เห็น ป้ายชื่อ สวนจตุจักรนะครับซึ่ง แทบทุกเรื่องจะไม่เคยมีใครถ่ายป้ายให้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับจะต้องถ่ายแค่ สถานที่ด้านในแล้วก็คนที่คุ้นเคยเท่านั้นแหละครับถึงจะรู้นะครับว่าที่ที่อยู่ด้านในนั้นมีอะไรมั่งในสวนจตุจักรซึ่งใครตามคลิปผมนี่ ต้องต้องรู้เยอะนะครับเพราะว่าหลายเรื่องแล้วนะครับที่ถ่ายข้างในสวนแต่ว่าเรื่องนี้ถ่ายข้างนอกสวนแล้วก็เน้นไปที่ป้ายแบบนี้แหละครับปัจจุบันเนี่ย ต้นไม้ขึ้นอ่านเกือบไม่ออกแล้วนะครับมีแต่เขียวๆเต็มไปหมด แล้วก็ที่สุดท้ายของหนังนะครับที่ไปถ่ายก็คือที่ สมัยก่อนเขาเรียกว่าสนามบินดอนเมืองนะครับชื่อทางเป็นทางการก็เรียกว่าท่าอากาศยานกรุงเทพ ก็มาดูนะครับ คนที่ยังไม่เคยใช้บริการก็ดูเป็นข้อมูลนะครับ ไม่ว่าถ้าเครื่องบินมัน ไปง่ายๆขึ้นง่ายๆเหมือนกับบขส.หรือรถไฟนี่ก็ดีนะครับ ทุกวันนี้จะขึ้นเครื่องบิน บางทีต้องมีที่สุวรรณภูมิก็มีที่ดอนเมืองก็มีเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นที่ดอนเมืองนะครับ คุณทวนทนมาดักรอ หัวหน้าผู้ร้ายนะครับยืนคุยกับคุณนี่ คุณนิรุตสิริจันยานะครับนี่ครับหัวหน้าผู้ร้ายกำลังจะหนีคุณเกชาเปลี่ยนวิถี คุณทนทนเห็นแล้วครับ สะกิดบอกคุณนิรุต ก็กลายเป็นฉากคิวบูที่ อยู่ท่ามกลางฝูงชนเลยนะครับ นี่ครับ จับเอาเด็กเป็นตัวประกันนะครับ ทีนี้ก็วุ่นวายแล้วครับ จริงๆนี่บางคนก็จะบอกว่าแหมไม่สมจริงเลยในสนามบินเขาห้ามเอาอาวุธเข้าไปนะครับเรื่องของหนังนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ไม่งั้นในสนามบินเขาจะ ไม่มีฉากคิวบูนะครับ แล้วยิงกันด้วยนะครับ ขู่ว่ามีเด็กนี่ตำรวจต้องทิ้งปืนครับ นี่คุณเกชาเปลี่ยนวิธี นี่ครับพอทิ้งปืนก็ถูกยิงทันที โอ้กระจกแตกเลยนะครับ คุณนวรัตน์นี่ในเรื่องเขาจะให้ชอบกับคุณ นิรุตนะครับ คุณทนทนก็จัดการนะครับ ในเรื่องนี้เป็นสารวัตร มือแม่นอยู่แล้วนะครับ ก็จบสำหรับชีวิต นักเลงนะครับ คุณเกชาเปลี่ยนวิธี นี่หนีรอดไปได้นะครับเพื่อที่จะทำภาคต่อแต่ก็ไม่มีนะครับ นี่คือสี่สิบสี่ปีที่แล้วของ สนามบินดอนเมืองซึ่งในสมัยนั้นยังใช้สนามบินนี้แหละครับเป็นสนามบินหลักในการที่ เข้าออกในและนอกประเทศนะครับ หนังหลายเรื่องก็ไปถ่ายก็ถ่ายแล้วแต่นะครับหนังชีวิตรักก็ไปถ่ายส่งกันหนังตลกก็ไปถ่ายส่งนะครับไปรับไปส่ง แต่หนังของสารวัตรดุลนี่ ถ่ายแบบคิวบู นายตำรวจคนนี้ก็คือคุณชาญมีศรีครับนี่ครับ เอาของกลางไปเก็บนะครับ แล้วก็พาคุณนิรุต ถูกยิงบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลที่เข้ามารับ ก็คือโรงพยาบาลเดชานะครับนี่ครับ ไอ้หนวดเหล็กสถานที่ถ่ายทำหนังหลายๆที่วันนี้รวมมาให้ดูนะครับก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ